ไม่ธรรมดาค่ะ พาย รินรดา นางเอกเมียจำเป็นกับโปรไฟล์ชีวิตสุดเลิศค่ะ เป็นนางเอกที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยแหละค่ะสำหรับเรื่องเมียจำเป็นทางช่องสามที่ได้พระเอกอย่างหนุ่มไม้วริศมารับบทเป็นหนุ่มเนื้อหอมเจ้าชู้นักเรียนนอกและนางเอกสาวพาย รินรดา รับบทเป็นรับใช้ที่ปลอมตัวเป็นเจ้าสาวของพระเอกก่อนหน้านี้เกิดกระแสดราม่าค่ะเพราะว่าตอนล่าสุดนี้มีฉากที่ตัวร้ายเนี่ยจับนางเอกไปขังเพื่อข่มขืนสุดท้ายนางเอกไม่ได้ถูกข่มขืนค่ะแต่คนร้ายนั้นทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเธอถูกข่มขืนหลังจากนั้นพระเอกทำท่าทีรับไม่ได้หรือรังเกียจนางเอกเพราะคิดว่าถูกข่มขืนมาแล้วนางเอกก็อาแขนรอให้พระเอกมากอดมาปลอบแต่สุดท้ายแล้วพระเอกทำเมินและไม่ยอมแตะต้องเนื้อตัวเธออีกเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดของเธอค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอย่างหนักหน่วงจนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทยแต่กระแสในคืนที่ออกอากาศวันแรกกลับไม่มีตกเลยละค่ะเพราะว่าสามารถทำเรตติ้งไปได้ถึง สามจุดห้า กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าไม่ธรรมดาจริงๆเราจะพาทุกท่านนั้นมาทำความรู้จักกับสาวพาย รินรดากันเธอนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่เกิดอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะเป็นหลานสาวแท้ๆของศิลปินดีอย่างตู่นันทิดาโดยทางนั้นบิดาของเธอเป็นพี่ชายของตู่นันทิดาสาวพาย รินรดามีพี่น้องทั้งหมดสองคนค่ะเธอเป็นลูกคนสุดท้องมีพี่ชายหนึ่งคนก็คือเค้กณัฐวัฒน์แก้วบัวสายเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามเช่นกันพาย รินรดาก็สำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาการละครนั่นเองค่ะตัวเธอก็มีผลงานออกอากาศทางสถานีวิทยุช่องสามมาอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตะวันยอแสงรับบทเป็นใจบุญระเริงไฟรับบทเป็นชยานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชาเสือพันมังกรรับบทเป็นอาสังนั่นเองค่ะเรียกได้ว่ามีละครต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม และมาปีปัจจุบันนี้กับบทบาทตะวันอัครมนตรีในเรื่องเมียจำเป็นเรียกได้ว่าเรตติ้งไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ